อ่า เรารู้ไหมเนี่ยของมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
เราทำหน้าที่อะไรยังไงขั้นตอนยังไง
ขับรถอย่างเดียว
ฮะ
ขับรถอย่างเดียว
ขับรถอย่างเดียว
ใช่
เอาแล้วคนจัดของใครเป็นคนจัด
โอ้สาขานะครับ
สาขาคนจัด
ครับ
เรามีหน้าที่ขับรถขึ้นมาแล้วส่งแล้วฮับอยู่ที่ไหนเนี่ยเราไปส่งฮับที่ไหน
เอ่อที่ไอ้
บางกำ
บางกล่ำครับ
บางกำ
ใช่ไอ้ที่นิคมนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อพอเขาจัดของเสร็จแล้วเรามาขับรถ
ครับผม
เราไม่ได้มีหน้าที่มาจัดของจัดของ แล้วรู้ไหมในมีอะไรบ้าง ไม่รู้เลย อ่ะก็เดี๋ยว ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะ ตามเนี่ยเราเป็นให้ความร่วมมือนะแล้วก็เดี๋ยวลงมาตรวจสอบถ้าเป็นของผิดกฎหมายต้องตรวจยึด แล้วรถเนี่ยอาจจะต้องแจ้งบริษัททำการตรวจยึดด้วยนะในเบื้องต้นแต่ถ้ารถไม่ได้มีส่วนรู้เห็นก็เดี๋ยวไปแจ้งพนักงานสอบสวนให้ขอคืนรถ ว่ารถเนี่ยเป็นรถบริษัทไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือร่วมลักลอบในการขนส่งในส่วนการขยายผลเนี่ยเดี๋ยวตำรวจทางหลวงขยายผลอยู่แล้วว่าเจ้าของเป็นใครนะ อ่ะในเบื้องต้นเอาแบบนี้ก่อนเดี๋ยวในเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าในเนี้ยมี ของผิดกฎหมายนะจริงๆอ่ะช่วยรับไว้เนี่ยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายอย่างเงี้ยมันก็รับผิดหมดนะเราอ่ะมีความผิดนะจริงๆอ่ะ คือข้อหาคือรับไว้ด้วยประการใดๆเนี่ย ก็ผิดแล้วนะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยอ่ะเราเชื่อเราก่อนนั้นเราให้เราเนี่ยช่วยขนของลงมาก่อนอ่ะว่ามีอะไรบ้างอ่ะลงมาเลย ที่เชื่อเราก่อน อ่ะ อ่ะกินเลย อืม รู้ไหม หนึ่งแพ็คมันหนึ่งกล่องมันมันเท่ากันหมดไหม
เอากรีดเลยกรีดเลย
อ่ายกยกมาเลยยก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 
กรีดกรีดเลยกรีดเลยกรีดตุ้งเลย
กินเลย
ยกยก
อ่ะกินเลย
กรีดกรีดตุ้งเลย
ยกตุ้งเลย
เราไม่ต้องยกขึ้นนะแค่พี่พี่ข้างบนพี่ข้างบน ยกเลยก็ได้
อ่ะเนี่ยถอดเลย
เออยกตรงนี้ออกด้วย
เปิดเลย อืม อ่าหนึ่งถุงมีกี่คอ นับดูในหนึ่งถุงมีเท่าไหร่
หลับไม่หลับผมได้หลับ
ต้องกรีดทุกลังอ่ะเพราะมันไม่เท่ากันแล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าถูกปะ
เราจะแต่ลังมี
สิบห้า
ใช่ไหม
สิบห้าครับลัง
ประมาณสิบห้า
ลังหนึ่งได้สิบห้า อ่ะดูทั้งหมดมีกี่ลังยกมาให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยกของลงทั้งหมดก่อนเลยครับ
อืม อะไรวะ